พี่น้องเบิ่ง การร่วมแรงร่วมใจกันพี่น้อง อ่า ร่วมแรงร่วมใจ เฮ็ด บุญกฐินพี่น้องเตรียมสถานที่ไว้ เฮ็ดบุญกฐิน ในวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมพี่น้อง หกเจ็ด พี่น้อง กฐินสามัคคีพี่น้องเอา พี่น้องเฮา ร่วมกันสร้างร่วมกันโดยมี เจ้าภาพร่วมพี่น้องของชาวบ้านชาวบ้าน เนาะก็เริ่ม เริ่มเฮ็ดกันพี่น้อง เริ่มเฮ็ด มืด แสง แสงมืดพี่น้อง มาทางแม่บ้านทาง เป็นแม่บ้าน เป็นพากันเฮ็ด ดอกไม้เฮ็ดหยัง
เออ ไปไปไป เบิ่งแนวกันเบิ่งแนวกัน เอาเร็วเสาเลยเร็วเสาเลย พอพอพอ ไปอีกหน่อยนึงนะเร็วเสาเลย
พอละพอละ
เอาเสียงไปดิ
เอามาทางพี่พี่น้องบัดนี้มาทางพี่ เพิ่นเอิ้นมาเม่งพี่น้อง กองกฐินเนาะ ฮะ เม่งแม่นบ่เพิ่นเอิ้นเม่งแม่เนาะ ไม่หยังหั่น โอ้ นี่
กองมหากฐิน
เอ่อกองมหากฐินมองใส่เครื่องใส่ของพี่น้อง
ว่ากฐินมันน้อย
ใส่
มหากฐิน
หมอนใส่ผ้าห่ม อัฐบริขารกองกฐิน
ว่าแม่ สมดังรู้ไว้ ว่าสุขาย ห้างหมดเพียงเป็นน้ำเนื้อหวาน สุขสำราญไปข้างหน้าบุญเทพทันที พระนี้มา นางไม่มาทาน ให้ไฟ สูง สาธุอนุโมทามิ ขอให้คุณผู้ที่ได้ที่ของนี้ ท่านผู้ท่านที่มีสิ่งของท่านที่
พี่น้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
เออบัดนี้สอนแล้วสอนบ่ได้ยอมทั้งท่าน
เป็น
จิตใจบ้านโซเปี
บุญกฐินพี่น้อง
ยังดีฟังก็
บุญกฐินบ้านวังเวียง
ไม่ จิตใจไฟ บ่มี ถูกการพิบุญก็เลยรวม
ตำบลนาคูอำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์พี่น้อง
เอาเงินทองมาแบ่งเมื่อทางในผู้ละพร
ซึ่งวันนี้ วันที่ ยี่สิบหกพี่น้อง
สาธุเด้
เป็นวันที่ยี่สิบหกเป็นมือสันวันดี
อเจ้าได้
ตั้งกองกฐินพี่น้อง
เดือดร้อนบัดเจ้าพอลืมตา
ได้ หมอลำเพิ่นมา
เทวดา ทุกเมื่อลำลงตัวเจ้า
ซอย ลำอวยพรพี่น้อง
ให้สงสัยมี
ทาง
เศร้าให้ใจลงคืนแก้วซอง
หมอลำเปียวแล้วก็ทาง ป้าติ๋มทางหมอลำ
ให้เจริญถูกต้องเลยคืน อยู่
ผมก็จำชื่อเพิ่นบ่ได้เด้อ
บ่เศร้า
<laughs> ป้าซุ่ม
อยู่บ่เศร้า
จำชื่อหมอลำเพิ่นบ่ได้ มาซอยซอย
น้อง
โดยการถ่ายทำของหมอลำสิงห์ชาแนลช่องหมอลำสิงห์
สาธุ อนุโมทนาเรื่องของเรื่องเด้อพอดีเป็น เป็นพี่เป็นน้องเป็นน้องเฮา ใจสาธุ เมื่อนี้เป็นวันตั้งกองกฐิน อันยิ่งใหญ่ คนกะไหลอันแน่นเต็มคุ้มมาทั่ว ฟ้า พากันเลี้ยงข้าวน้ำโภชนาอาหาร มีน้ำหวานน้ำเข้าเข้าไปเหนือใต้ คนกะไหลมาเข้าเอาบุญ สู่ตึง บุญบ้านอื่นจะบ่คือบ้านนี้มีนาซาเซ็ง ฟังเสียงดังเป็นเป็นทางมวยกรรมการ ละมือนี้เป็นบุญงานแต่งทางตอนเช้า ทางญาติพี่น้องเตรียมพร้อมทุกประการ แขกทางไกล ไทยต่างบ้านได้มาร่วมโมทนา ทางศรัทธาบ้านเมืองก็หอมย่อ หอมไปถึงเมืองป่าโลกาพื้นตำจ้างหมอลำบ้างนั่นคือคืนมาลองสวยสลอง
พี่น้องกำลังหลั่งไหลมา กำลังหลั่งไหลกันมา ทำบุญ มื้อนี้เป็นบุญกองกฐินบ้านวังเวียงตำบลนาคูอำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์พี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศเด้อพี่น้อง บรรยากาศเป็นประเพณีพี่น้อง ประเพณีของทางอีสาน แต่ละท้องถิ่นอาจจะบ่คือกันเด้อพี่น้อง สำหรับบ้านของผมก็ตามที่เห็นนี่พี่น้อง จึงสิได้ถ่ายทำให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้เห็น พี่น้องเป็นลังมาทำบุญ ทำบุญร่วมกองกฐินมหากฐินพี่น้องเป็นของชาวบ้าน เป็นของชาวบ้าน น้องกำลังมาโฮม นำปัจจุปัจจัยมา มอบถวาย ร่วมสมทบกองกฐินพี่น้อง สมทบกอง มีทางคณะกรรมการ ได้จดชื่อเสียงเรียงนาม ผู้ใดบริจาคหลายปานใด จารึกไว้ เป็นช่วงเช้าๆพี่น้องช่วงเช้าๆยัง บ่ทัน มาหลายพี่น้องเฮา ช่วงเช้า